ครัวในเมืองพ่อเนี่ยทำอาหารเก่งมาก อยากเสวยอะไรไหมลูก บอกมาเลยเป็นพิเศษเดี๋ยวพ่อจัดการให้
นั่นสิลูก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ยำอัณฑะปัสสาวะอาชาหน่อยค่ะ
อะไรอ่ะเสด็จพ่อ
ลำพัง พูดปกติก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
อีกรอบได้ไหม
เมนูก็แปลกด้วย อะไรนะลูกขออีกรอบหนึ่ง
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ยำอัณฑะปัสสาวะอาชาหน่อยค่ะอ้าว
ยำอัณฑะปัสสาวะอาชา
ไม่มีหรือผู้เจ้าค่ะ
มันคืออะไรเสด็จพ่อ
ไม่เคยได้ยินเลยเพคะเจ้าพี่
เมืองเราไม่มีเหรอ
มีทุกเมืองนะหม่อมพ่อ
นี่ เกรงว่าเมืองพ่อจะไม่มีนะลูก
มีทุกเมือง
มัน
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
เออ
ยำก็คือยำอันทะก็คือไข่อาชาคือม้าปัสสาวะคือเยี่ยวองค์ราชบุตรอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าค่ะ
ยำไข่เยี่ยวม้า
เออยำอันทะปัสสาวะอาชา
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ก็ ก็
อ้าว
เป็นศัพท์เมืองเขานี่เราฟังไม่เข้าใจนะ
ใช่พุทธเจ้าค่ะ
อะไรไม่ได้ลูกอันนี้มันง่ายมากเลยนะลูก
เดี๋ยวจัดการ
เดี๋ยวให้แม่ครัวจัดการให้นะ
บอกด้วยลูก
ได้เพียงเสด็จแม่เดี๋ยวบอกให้
อยากเสวยอะไรอีกไหมลูก เอาอย่างอื่นไหมอย่างอื่นไหมแบบ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวยโอ้โห เอ่อ
เลิกเออเฮ้อได้ไหมรำคาญเนอะเอาธรรมดาเนอะ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อืม
แกงโอเรนต์ อันทะ มัจฉาจิตสัมผัสย่างนะพะยะค่ะ
เสด็จพ่อ
มางงว่าอัณฑะปัสสาวะอาชาย
หนักกว่าเมื่อกี้อีกพี่เจ้าค่ะ
ยาวเลย
ต้องพึ่งคนแปลแล้วล่ะ
เออ เดี๋ยวให้ทหารไปตักข้าวต้มมากินดีกว่าพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
บอกเข้าไปแล้ว
ขออีกรอบสิ
แกงอะไรลูก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อ่าฮะ
แกง
แม่ชอบ
เลิกกินเถอะไม่งั้นแม่คนนั้นตายแน่
เฮ้ย เขานึกตามอยู
หัว หัว่เราะอย่างก็สตาร์ทมอไซค์
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
เฮ้ย ไม่ใช่ลูกของเขา
แม่เขาขาย
ของแม่เขาเสวย
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย แกงโอเรนต์อันทะมัจฉา จิตสัมผัสย่างนะพะยะค่ะ อ๋อ
ขอเดชะ หม่อมพอรู้และ
อะไรอะลูก
คืออะไรอ่ะ
องค์ราชบุตรบอกว่าอยากเสวยแกงออเลน อันทะมัจฉา จิตสัมผัสย่าง โอ้โหและแดกยาวเหลือเกิน
อะไรแปลที่ลูก
มันคืออะไรอ่ะ
แกงก็คือแกงไง
อ่า
อ่า
ออเลนคือส้มแกงส้ม
ส้มแกงส้ม
อันทะคือไข่
อ่าฮะ
มัจฉาคือปลา
ปลา
จิตสัมผัสคือริว ย่างคือกิว องค์ราชบุตรอยากเสวยแกงส้มไข่ปลา
ส้ม
จาระเม็ด
เร็วคิว
รู้แล้วก็ไม่พูด ขอเดชะ
ฮะ
เลิกกินริวกิวเถอะ
ทำไม
หม่อมอยากเหวยอย่างอื่น
จะเสวยอะไรอะลูก
อาหารอีสาน
อาหารอีสานก็เป็นลาบน้ำตก
ไม่เอา
ส้มตำ
อุ้ยแสบคอ
ต้มแซ่บ
ปวดท้องนะเนี่ย
แล้วอยากกินอะไรลูกอาหารอีสาน
เดาเงียบ หม่อมอยากเหวยเดาเงียบ
มีไหมกาญจนา
เด้าเงียบ
ไม่เคยได้ยินเลยเพคะ
ไอ้หนูไม่มีหรอกลูกนะ
มีเด้าเงียบ
อาหาร